เอาละครับผมนะก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกๆคนนะครับผมกลับเข้าสู่ช่อง Channel ต้นกล้านะครับผมนะสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้ก็เราอยู่ในเกม Garena Free Fire นะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะมารีวิวนะครับผมเป็นกิจกรรมใหม่ที่น้องๆทุกคนเนี่ยรอคอยกันอยู่นะครับผมเป็นกิจกรรมอะไรครับผมเพียนกล้าครับก่อนอื่นจะไปดูคลิปกันเนี่ยอย่าลืมฝากกดตามกด Subscribe และกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับผมขอบพระคุณมากเลยนะครับผมสำหรับคนที่ว่ากดไลค์ให้ผมนะผมน่ารักทุกคนนะครับผมกด Subscribe จะยิ่งหล่อวันหล่อคืนขอให้คุณไม่เกลือแล้วกันพูดขนาดนี้แล้วไม่กด sub อีกโอ้โหน้อยใจชะมัดเลย <laughs> เอาละครับผมเราเข้ามาสู่หน้ากิจกรรมกันแล้วนะผมที่น้องเห็นอยู่นะผมด้านซ้ายเนี่ยมันจะมีคล้ายๆเขาเรียกว่าโชคชะตาของคุณนะผมนี่เห็นไหมนี่มันจะมีของรางวัลต่างๆอยู่ให้น้องๆได้เลือกนะผมก็มีบัตรสร้างห้องกระเป๋านะครับผมสุดแรงของเรานะผมแล้วก็ผ้าพันคอผมแล้วก็ท่าเต้นเป็นท่านั่งบัลลังก์นั่นเองนะครับแล้วก็จะมีกระทะแล้วก็มีดนะครับผมนะมันคือจริงๆเป็นมีดเขาเรียกมีดหัวตัดปะผมจำไม่ได้ฮะคือตรงๆอ่ะของเก่าๆของแรกลับมาขายค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมและอธิบายกติกาการเล่นเป็นยังไงบ้างพี่ก้าครับผมก็คือคุณสามารถเลือกเปิดการ์ดได้1ใบหรือ2ใบโดยหากคุณเปิดทีละ2ใบคุณจะรับส่วนลดพิเศษซึ่งคุ้มกว่าการเปิดทีละใบนะครับผม2ครั้งอ๋อก็คือง่ายน้องๆเปิดการ์ดเนี่ยทีละ2ใบเนี่ยมันจะคุ้มกว่าเปิดทีละใบนะครับผมทีละใบนั่นเองนะครับผมนะการเปิดการ์ด1ครั้งเนี่ยผมมีค่าเทียบเท่ากับ1ไอเทมโดยคุณสามารถดูละเอียดไอเทมที่อยู่ทั้งหมดได้แถบซ้ายมือนะผมคุณจะได้รับไอเทมทั้งหมดในกิจกรรมเมื่อคุณเปิดการ์ดครบทุกใบอ๋อ โอเค เราสามารถนี่เห็นไหมเลือกการ์ด1ครั้งเนี่ย9เพชรนะครับผมถ้าเกิดเลือกการ์ด2ใบก็คือ18เพชรนะครับผมนะลดลงมามันลดยังไงวะเดี๋ยวผมลองเปิด1ใบก่อนแล้วกันนะครับผมทุกคนนะผมลองเปิด1ใบก่อน1ใบ9เพชร ปึ๊บ ปั๊บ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 ปึ๊บ สุดยอดผมทุกคนครับอ๋อก็คือ1ครั้งเนี่ยมันจะเพิ่มเพชรขึ้นทุกคนเห็นไหมนี่เพชรมันจะเพิ่มขึ้นนะครับผมก็คือจาก39จะจาก9เพชรเพิ่มเป็น39เพชรนะผมในรอบที่2นะครับในส่วนของอันนี้คูณ2 78ลด43อ๋อมันอาจจะลดอยู่แล้วในราคาบัตรนะครับผมแต่มันไม่ได้ลดจากหน้าบัตรที่เขียนว่า78นั่นเองเดี๋ยวไปกล้าลองเปิดทุกคนดูนะ ฟึบ ปึ๊บบับบึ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 บบับ นี่199เพชร1ครั้ง2ครั้งมัน398เพชรมันลดยังไงก็คือมันจะมาหักส่วนลดอีกทีหนึ่งนะผมหลังที่ว่าเรากดซื้อนั่นเองนะครับเดี๋ยวพี่ก้าเลือก2ใบดีกว่ายังไงก็คุ้มกว่าผมทุกคนครับนี่อ่ะกดยืนยันเลยครับผมบึบบับบึบบับปึ๊บ ปึ๊บ สุดยอดจริงๆผมทุกคนครับ โอเคต่อมาพี่ก้าเลือก2ใบเหมือนเดิมผมยังไงมันก็คุ้มกว่านะครับผมทุกคนครับอ่ะ798เพชรลด 11% นะครับผมทุกคนสังเกตเพชรของผมที่เหลือนะครับบึบบับบึบบับ ฮึบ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 โอ้โห เหลือ2ใบสุดท้ายแล้วผมทุกคน เอ๊ะหรือว่าเพชรไม่ลดวะเดี๋ยวผมจะลองบวกเลขให้ทุกคนดูนะครับอ่ะอันนี้กด1ครั้งคือ599เพชรนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดกด2ครั้งนะผมก็จะเป็น 1,198 เพชรนะครับผมลด 8% นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราลด 8% ดูนะครับเท่ากับว่าเราต้องเสียเพชรอยู่ที่ประมาณ 1,103 เพชรนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเพชรพี่ก้าดีกว่ามีอยู่ 900,000 900,000 เฉย 91,391 นะครับโอเคพี่ก้าจะเลือกกด2ครั้งอีกรอบนึงนะครับผมทุกคนครับอ่ะโอเคเลือกเลยฟึบ ปั๊บ ปั๊บ ขอบคุณครับมันต้องออกอยู่แล้วผม2กล่องสุดท้ายนะครับผม GM ครับอ่ะโอเคนี่มาลองลบเพชรกันดูนะครับผมทุกคนนะลบด้วย90มันก็เท่าว่าเราเสียเพชร 1,198 เพชรแล้วมันลดยังไงวะ หรือว่ากิจกรรมยังบั๊กอยู่วะเนี่ยรีวิวเร็วเกินที่10โมงตรงพวกผมรีวิวเลยเนี่ย คุณสามารถเปิดการ์ดได้ทีละ1ใบหรือ2ใบโดยหากคุณเปิดทีละ2ใบคุณจะรับส่วนลดพิเศษซึ่งคุ้มกว่าการเปิดทีละใบ2ครั้ง ก็ยังไม่รู้อยู่ดีวะ งงไหมผมสรุปเพชรแล้วเนี่ยผมหมดเท่าเดิมหมดเท่ากับการเปิดทีละ1ใบตอนนี้ครับหรือว่าผมพลาดอะไรไปวะผมทุกคน ผมอาจจะโง่แล้วกันนะครับผมเอาเป็นว่าให้ความโง่ของผมเนี่ยเป็นหนูทดลองกับทุกคนนะครับผมจะได้ไม่โง่เหมือนผมนะฮะผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมทุกคนครับเพราะว่าผมก็หาในส่วนของกิจกรรมหมดแล้วนะเนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรเหลือแล้วนะพูดถึงอ่ะเราก็จัดหมดแล้วนะโอเคไม่เป็นไรพี่ก้าถือว่ามารีวิวทุกคนดูแล้วกันนะผมว่าพี่ก้าหมดไปกี่เพชรนะครับผมเดี๋ยวเรามาสรุปเพชรให้ก่อนนะครับโดยทั้งหมดเลยในกิจกรรมผมพี่ก้าเสียเพชรไปทั้งหมดนะผม 2,481 เพชรนะครับผมนะในการสุ่มนะครับผมในการเปิดไพ่หมดเลยทุกหน้าตักนะครับผมเพื่อรับของรางวัลมาทั้งหมด9ชิ้นนะครับผมทุกคนอันนี้ผมบอกไว้แล้วนะว่าผมไม่รู้กิจกรรมบั๊กหรือว่าผมรีวิวตรงไหนผิดไปนะครับผมแต่ผมก็กดตามการ์ดที่มันเขียนว่าลด 20% 8% อะไรเงี้ยแต่มันก็เสียเงินเท่าเดิมนะครับผมทุกคนนะอันนี้ก็อ้างอิงจากตัวเลขที่น้องจะเห็นอยู่ตรงเพชรซ้ายมุมบนของเราเลยนะครับผมทุกคนเมื่อเล่นกิจกรรมจบเนี่ยผมให้เราออกเกมเข้าใหม่หนึ่งรอบของรางวัลจะถูกส่งเข้ามาในนี่หน้าจดหมายของเรานั่นเองนะครับผมทุกคนครับอ่ะนี่ชุดของผมเลยผมขอเลือกรับชุดมาก่อนเลยโอ้โหหล่อเท่ผมทุกคนครับ เอ้ยทำไมเป็นเซตผู้หญิงอ่ะเราไม่มีเซตผู้ชายมาบ้างเหรอครับผม GM อยากได้อยู่ของผู้ชายอะครับโอเคเราได้มาแล้วผมทุกคนครับก็พี่ก้ากดรับทั้งหมดมาด้วยนะครับผมนี่ได้ของมาทั้งหมดเลยนะผมก็คือ พี่ก้ามีมีดอยู่แล้วนะเดี๋ยวไปดูกันว่ามีดเนี่ยมันจะแบบว่าทับซ้อนกันหรือเปล่านะครับผมทุกคนครับอ่ะอันนี้คือเซตที่ว่าเราได้มาผมพี่ก้าเปิดใช้งานเลยนะผมมันจะแบ่งทั้งหมดเป็น5ชิ้นนะผมเสื้อกางเกงรองเท้าแว่นตาแล้วก็ทรงผมนั่นเองนะครับผมทุกคนครับ แล้วมีเอ้ยใบหน้าด้วยวะเนี่ยเพิ่งเห็นเนี่ยซ่อนอยู่ตรงไหนวะเนี่ย โอเคชุดของมันนะผมก็สามารถซ่อนเกาะได้นะผมแต่ว่ามันไม่สามารถซ่อนกระเป๋าให้เราได้นะครับผมทุกคนครับดังนั้นต้องหากระเป๋าที่ว่ามันเข้ากับชุดนี้หน่อยนะครับผมทุกคนอันนี้คือมีดที่ว่าพี่ก้าบอกผมมันสามารถแสดงหน้าล็อบบี้ได้นะผมเผื่อว่าน้องๆคนไหนเนี่ยไม่เคยดูคลิปรีวิวต้นกล้านะผมมันไม่ทับกันนะมันเข้ามาปุ๊บมันก็มีอยู่แล้วนะผมทุกคนเนาะ จะเป็นประมาณนี้ครับผมทุกคนเป็นไงหล่อเท่ปะเดี๋ยวเราไปลุยแรงกันดีกว่าผมนะกับชุดใหม่ของเราแล้วก็มีดของเราผมว่าเราเนี่ยจะได้แบบแชมป์หรือเปล่าเกมนี้ผมทุกคนครับชุดนี้ใส่ได้แค่ผู้หญิงนะผู้ชายใส่ไม่ได้นะครับผมหมายถึงตัวละครนะเดี๋ยวน้องๆงงกันอีกนะฮะ เอาละครับตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่หน้าล็อบบี้แล้วครับผมทุกคนครับ ระหว่างรอโดดขอโชว์ชุดก่อนด้านหน้าจะมีการผูกเนคไทให้เราด้วยนะครับผมทุกคนนะเอ้ยน้องหลบไปหน่อยพี่จะรีวิวว่ะนี่ทุกคนดูรอบๆนะครับผมทุกคนครับเฮ้ยไอ้นี่มันขัดขวางจริงๆว่ะไม่ไหวจะเคลียร์ผมทุกคนครับ เราไปดูในเกมกันดีกว่าครับเอาแล้วผมก็นะพี่กล้ากระโดดลงมาจากเครื่องบินแล้วนะครับผมอันนี้คือชุดนะผมเมื่อใส่กระเป๋านะผมอยู่บน airboard นะครับอย่างที่น้องเห็นเลยชุดนี้ผมว่ามันเหมาะนะครับการมีกระเป๋าอ่ะควรใส่กระเป๋าดีแล้วถ้าเกิดไม่มีกระเป๋ามันจะดูแปลกๆนะครับผมทุกคน เอาแล้วครับผมลงมาถึงพื้นเลยฮะ ด้านหลังเหมือนเขาจะได้ปืนนะ แต่เราไม่ได้ปืนฮะ มีคนอยู่กับเราครับผมคนนึงนะครับผมนะตัวที่โดดมาพร้อมเรานั่นแหละตอนนี้พี่ก้าวก็ขอฟาร์มหาปืนไปก่อนเรื่อยๆแล้วกันไม่ต้องรีบไปงัดเขานะครับผมทุกคนเดี๋ยวตายเองฮะพี่ไม่อยากฆ่าเองนะพี่แนะนำว่าให้เองเนี่ยรีบหนีไปในที่ที่มันดีกว่านี้ดีกว่าไอ้น้องแม้เองต้องเป็นศพแร่ต้นกล้านั่นเองไปยิงคนอื่นเขาไอ้น้องเอ้ยสงสารเขาไหมน่ะเอาผมข้างหน้าผมไปท้ากันผมทุกคนครับ นี่โดนดิโดนดิโดนเวทีของต้นกล้าโดนเวทีของต้นกล้าตายผมทุกคนครับ เอาไปแล้วหนึ่งครับผมทุกคนครับ อ้าวจุกไอ้ตัวนี้ก็จุกเบาๆผมทุกคนครับ ยังไงดีพ่อหนุ่มยังไงดีอยู่บนบ้านนะอยู่ในบ้านนะผมนะนี่ โดนค่อนข้างจะโดนเยอะผมทุกคนครับกระสุนมันก็จะหมดแล้วครับเฮ้ยยังอยู่ผมก็ยังอยู่ฮะเรียบร้อย ยังอยู่จะไปไหนมาเก็บศพว่างั้นเถอะกลายเป็นศพพี่เก็บขอบคุณครับ สรุปแล้วผมก็ไม่เจอ Barrett สักกระบอกนะครับเจอแต่ปืน AR ล้วนๆเลยครับแต่ว่าเราอาจจะยังฟาร์มไม่หมดครับเฮ้ยด้านในมีคาว่ะหรืออาจจะเล่นคาคอยคู่เดี๋ยวขอฟาร์มต่อเผื่อมีครับ เหมือนจะไม่มีคาคอยเหลือแล้วครับ เบื่อทุกบ้านโดนฟาร์มไปเกลี้ยงแล้วครับ เฮ้ย มีคนครับผม อุ๊ย โอ้ยเกือบตายผมทุกคนครับโอ้ให้ตายเถอะโรบินรายการนักนะอุ้ยรายการนักนะอุ้ยรายการนักนะ ไอ้น้องไอ้เด็กคนนี้มันร้ายกาจผมทุกคนครับ เรียบร้อยดิอย่างเงี้ยเรียบร้อยดิโมโคหมดเอ้ยไม่ใช่โมโคดิไอ้บาเรียของมันหมดนะผมโคโน่มันก็คือจบครับ คนเหลือ20คนผมทุกคนครับเดี๋ยวต้องระมัดระวังก่อนครับเฮ้ยเหมือนด้านซ้ายมีคนไม่มีฮะตาลายฮะ บางครั้งก็ต้องตาลายบ้างผมทุกคนครับ เฮ้ยขวามือมีคนนะผมนะ อุ้ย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 เกือบตายผมทุกคนครับ อ้าวเจอสเต็ปล้อหลอกแล้วโยกหลบแล้วกลับมายิงต่องงเลยงงเลยตัวเมื่อกี้เพราะ <laughs> อะไรวะเมื่อกี้พี่หลบไปแล้วไม่ใช่เหรอก็พี่มันหลอกหลอกเองไง อุ้ย ยังมีมาอีกผมทุกคนครับยังมีมาอีกครับ นั่นแน่ไม่กลางไอ้วอไม่กลางไอ้วอช่ำแสดงว่าไอ้ตัวนี้มันช่ำ อ้าว จบนะอย่างเงี้ยคือจบนะพี่บอกไว้ก่อนนะพี่มีปืนระเบิดด้วยนายน้อง อ้าวจบดีครับ ถ้าวางไอ้วอลแล้วขาลอยแล้วไม่หลบอย่างนี้เนี่ยเองจะเอาอะไรไปรอด เฮ้ยตรงนั้นมีคนเรียก airdrop ครับคิดว่าน่าอยู่บนป้ายโฆษณาแน่นอนตัวนี้เนี่ยแน่มีวางกับดักระเบิดที่กล่องศพด้วยผมไม่โง่หรอกนั่นอยู่ข้างบนฮะเห็นไหม เชื่อเมื่อกี้ผมยิงหัวพลาดเสียดายไม่ตายไปแล้วผมทุกคน เฮ้ย อ้าวรถระเบิดอ้าวรถระเบิด อ้าวมีเนินหลบถือว่าโชคดีไปไอ้น้องถือว่าโชคดีไป ยิงไม่ได้อุ้ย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 ลงมาอย่างนี้ตายดีครับลงมาจังหวะที่ดีต้นกล้ามาพอดี เละเลยเป็นศพเลย ผมยังรอตัวบ้านแอลอยู่ครับผมที่ผมยิงนี่วิ่งนะฮะ เอาดีจะเข้าวงยังไงไอ้หนูเองจะเข้าวงยังไงถามสิ ฮะวิ่งกลับมาบ้านแอลอีกแล้วเมื่อกี้คันหูพอดียิงไม่ทันฮะ วิ่งเลยฮะ อ้าวหลบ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 ต่อแต่วงมานะจ๊ะวงแรงนะพี่เตือนนะ ไม่รู้นะก็แล้วแต่นะ อ้าวเรียบร้อยเละเขาเรียกว่าเละเลยอย่างเงี้ย ขวามือคนยิงฮะ อ้าวในรั้วนี่มีคนครับผมคนนะตรงด้านขวามือเราเนี่ย อ้าวอ้าวอ้าวตั้งไอวอลถือเลิกลากเลยจ้างงานนี้เนี่ยแล้ววงก็ต้องเข้าผมจะทำยังไงผมคนนี้เนี่ยอ้าวโดนหมอกโดนหมอกยับเลย อุ๊ยอุ๊ย อุ๊ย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 เฮ้ยอย่าแจมดิวะ อ้าวเหมือนจะตายไปแล้วผมโดน M14 ยิงฮะ นี่ไงนี่ไงอ้าวไม่เข้าเรื่อง ทะลึ่งกับต้นกล้าเขาเละทุกคนน่ะ กระสุนเหลือ135นัดพอแหละ AK ยิงอย่างเยอะเลยเกมนี้ผมบอกให้ครับ ข้างหน้ายิงกันผมนะเราไปแจมเขาเลยครับจังหวะนี้แหละ ตัดไป เอาดิเอาดิ เอาดิแจมครับสายแจมเราสายแจมอย่างเราผมสายแจมอย่างเราครับเหลือ 1-1 เลยครับฮะวิอ้าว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 เอ็งยิงใครเมื่อกี้ เอ็งยิงไม่กล้าเขาหรอฮะหัวกับบินนะหัวกับบินนะ ปาระเบิดไปก่อนลูกแรก test ก่อนเลือก test ได test ไดโอ้ยปาระเบิดมันเอียงเอียงเหรอเอาไปอีกลูกนึงก่ออ๋อมีก่อฮะฮะมีก่อฮะโอ้ยมีเกาะผมทุกคนครับวิ่งช้าเลยงั้นจังหวะเนี้ย แน่ เลิกลากเลิกลาก นี่มีปืนบอมนะเฮ้ยนี่จอยวอไป อุ้ย เอ้ยไปไหนอยู่นี่ เอาไปอีกลูกหนึ่งไปตูม อาจารย์วิ่งเข้าใส่จังหวะนี้บับเข้าให้โอ้โห ชุดใหม่ยากูซ่าของผมปักธงไปหนึ่งทีจ้า โอ้โหอยู่เหมือนคุณหมอแบบคุณหมอคนหนึ่งอ่ะชื่อคุณหมอเลยนะวะ หน้าเนี่ยดูดิ นึกไม่ออกว่ะเหมือนใครวะ มันนึกไม่ออกมันติดอยู่ตรงเนี้ยผมทุกคนครับ โอเคอ่ะเราก็สามารถคว้าแชมป์มาได้ผม 4,189 แต้มบวก 33 คะแนนนะครับผมทุกคนนะ11 kill 3,393 damage จ้าโอเคก็จบลงแล้วสำหรับกิจกรรมนี้นะผมใครที่ว่าอยากเล่นกิจกรรมนี้ถามว่าหมดเงินเท่าไหร่พี่ก้าก็สรุปเพจให้ทุกคนดูไปแล้วนะครับผมทุกคนนะก็ผมไม่รู้นะว่ากิจกรรมมัน bug หรือเปล่าในส่วนที่ว่าเปิด1ใบกับ2ใบอันนี้ผมต้องขออภัยไว้จริงๆนะครับเพราะว่าผมก็ลองตามกิจกรรมที่เข้ามาตอน 10 โมงผมถ่ายย้ำว่าตอน 10 โมงกิจกรรมครับปุ๊บผมถ่ายทันทีนะครับแล้วก็จะไปลุย rank อยู่ใช้เวลาก็ประมาณครึ่งชั่วโมงตัดต่อคลิปอีกนะครับกว่าจะได้อัพมาซึ่งไม่รู้ว่าตอนนั้นเนี่ยมันมีการแก้ไขหรือเปล่าหรือว่าผมอาจจะลืมกดตรงไหนหรือว่ากดตรงไหนผิดไปอันนี้ผมต้องขออภัยเอาไว้ก่อนนะครับผมทุกคนครับเพราะว่าผมก็กดตามที่มันมีอะเนาะโอเคงั้นวันนี้พี่ก้าก็ฝาก ขอฝากน้องๆช่วยกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะผมและกด Subscribe ด้วยเหมือนเดิมนะครับวันนี้ต้องขอตัวกลับลาไปแล้วเพียงแค่นี้นะครับผมทุกคนสวัสดีครับ